ก็สวัสดีนะครับผมเพื่อนๆชาว Honkai Star Rail ทุกท่านกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตมา test ทีมนะครับสองทีมให้เพื่อนดูกันนะผมว่าผมจะ test ยังไงบ้างแล้วก็ใช้ตัวอะไรยังไงนะแน่นอนว่าก็จะมีทีมถูกกับทีมแพง ซึ่งสองทีมเนี้ยก็จะต่างกันออกไป ถ้าเอาทีมแพงมาตรฐานของผมเนี่ยก็คือ ทีมอย่างโบเนียและก็ซันเดย์และก็ Cerydra และก็ตัวท้ายตัว key man สำคัญ ดี พี เอส จ๋าๆอย่างไพนอน นะครับสี่ตัวนี้จะเป็น The Best in Slot ของผมเลยนะ เพื่อนๆใครหลายคนนั้นก็อาจจะดูว่าเออแบบมันอาจจะจบภายในศูนย์ cycle ได้ ซึ่งผมลองเล่นนะครับทุกคนไม่มี แอล ซี ประจำตัวนะครับผมของ Cerydra และของ Sunday มันจบช้ามากทุกคนแบบมันหายไปแบบหนักมากจริงๆ ก็คือแน่นอนว่าถ้าใครที่มี อี หนึ่ง ของ Cerydra เนี่ยมันจะพอวงแบบหายห่วงเลยว่าเออทุกคนน่ะผ่านได้แน่ๆก็เพราะว่ามันให้เรื่องของการเจาะเกราะเพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่าไม่สน def ไปนะครับก็คือเยอะมากๆ มันสามารถ boost ให้เพื่อนอย่างร่วมทีมอย่างไพนอนเนี่ยได้แรงกว่าปกติด้วย ตรงนี้แหละคือ key man สำคัญ ส่วนทีมต่อไปเนี่ยจะเป็นทีมถูกอย่างทีม อาร์ เอ็ม ซี และก็ตัวละครตัวท้ายคือทิ้งหยุนนะครับ คือผมลองเล่นตัวอื่นนะทุกท่าน อย่างฮันยาเนี่ยมัน buff damage ไม่สุดไง มัน buff ให้แต่ speed กับ เอ ที เค เล็กๆน้อยๆอ่ะ ผมก็รู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเลย ก็เลยแบบเออใส่ อาร์ เอ็ม ซี ไปดึง turn ดีกว่า อย่างน้อยคือได้ stat ด้วย ได้ดึงเป็นตัวแจกฟรี แล้วก็เป็นตัวทำที่คุ้มมากๆสำหรับคนที่เล่นปลดล็อกมาได้นะ ตัวละครตัวนี้ผมแนะนำเลยว่าทำเก็บไว้เถอะ อ่ะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงข้อดีข้อเสียแต่ละอย่างกันเลยนะครับไป ท่านก็ดู mechanic ที่ผมเล่นไปแล้วฟังผมบ่นไปด้วยเลยนะ โอเคเชิญเลยนะครับไป ก็อีกอย่างนึงที่ผมอยากจะพูดเลยคือทีมเนี่ยเป็นทีมที่แพง และถ้าทีมมันไม่ครบเนี่ยเล่นยากพอสมควรด้วย แล้วก็ต้องไปหาส่วนประกอบสำคัญมาเช่นอะไร ถ้าไม่มีซันเดย์ก็ต้องไปเอาตัวละครอย่างเออโบเนียมาเล่นกันได้นะ แต่ว่ามันจะ buff ไม่สุดเท่าที่ควร เพราะ buff มาอยู่ได้แค่ turn เดียว ถ้าเป็นของซันเดย์เนี่ยมันอยู่ได้ตลอดเลยครับ แค่เอาวงแหวนแปะไว้ที่หัวนะครับ ก็คือแบบไหลได้ยาวๆชิวๆเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเพื่อนๆนั้นเล่นทีมแพงไม่จำเป็นต้องพะวงเรื่อง speed เลยครับซันเดย์ speed ประมาณเออหนึ่งร้อยห้าสิบก็พอแล้ว อันนี้ที่ผมเชียร์นะครับ ถ้าเอาขั้นต่ำเลยคือหนึ่งร้อยสี่สิบห้า แต่ถ้าแบบไม่ได้สนเรื่อง speed ก็ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ก็ได้ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งคือซันเดย์นั้นจะมีเรื่องของการเออ gen พลังงานให้เล็กๆน้อยๆนะครับผม นอกจากนั้นแล้วยังเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องใช้ แอล ซี จำตัวก็ได้ แต่ถ้ามีก็จะดีกว่าเดิมด้วยครับผม ทุกคนไม่จำเป็นต้องพะวงเรื่องพลังงานเลยแม้แต่นิดเดียว มัน buff แรงพอที่จะทำให้คุณนั้นปิด damage ได้แน่นอนครับตรงนี้สำหรับซันเดย์ส่วน Cerydra เนี่ยจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือตีเบิ้ลสองที เออ มันไม่ได้ดึง turn มานะครับทุกคน อันนี้ต้องทำความเข้าใจใหม่นะ Cerydra จะมีจุดเด่นเลยคือถ้าไพนอนออก skill อันไหนเนี่ย หรือว่า buff ให้ตัวละครตัวนั้น ก็จะออก skill auto เลยครับผม เช่นกด skill ตีปกติ มันก็ตีปกติครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆกดท่าไม่ตาย มันก็ไม่ได้กดจนกว่ามันจะมี ulti นะสำหรับการเก็บเกจของไพนอนมาใช้รอบต่อไป Cerydra เนี่ยจะ overpower ตอนที่ ซี หนึ่ง ถ้า ซี หนึ่ง เนี่ยทุกท่านเนี่ยจะได้รับ buff นะครับผมเรื่องของการเจาะกรอบประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยครับ และก็รวมกันอีกประมาณ เอออีกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นอกจากนั้นเลยคือจะฟื้นฟูพลังงานให้สองหน่วย ก็เท่ากับว่า อี หนึ่ง เนี่ยคือ the best in slot ของทีมไพนอนเลยนะ ถ้าใครอวยไพนอนเนี่ยควรจะไปให้สุดเลยครับ มัน gen พลังงานได้มากพอเล่นคู่กับซันเดย์นี่คือ ulti แทบจะตลอดเวลาเลย แต่มีมีข้อเสียผมนั่นตรงที่ทุกคนมีเพชรพอหรือเปล่า เพราะรอบนี้คือแจกน้อยมากๆ ถ้าแจกน้อยแบบนี้ก็ต้องเอาแค่ตัวเท่านั้น แอล ซี เป็นแค่ทางเลือก อี หนึ่ง คือ best in slot เลย และก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่แบบไม่ควรจะพลาดเลยนั่นก็คือโบเนีย โบเนียเนี่ยเป็นอีกทีมนึงนะครับ ถ้าทุกคนอยากจะเล่นไพนอนแบบสมบูรณ์แบบก็คือการ buff ก็คือซันเดย์ทุกท่านไม่ต้องไป buff รอบสองก็ได้ แค่วงแหวนอยู่บนหัวก็ได้ แต่ถ้าสมมติว่า ulti ไพนอนเนี่ยมันมันใกล้เต็มใช่ไหม และเพื่อนๆอยากจะได้ damage แบบแรงกว่าเดิม ก็ต้องถึง turn โบเนียครับผม ก็คือดอง skill ร้อยพร้อม โบเนียดึง ulti แล้วก็ ulti ไพนอนนะครับผมพร้อม ปิดเกม easy ทันที คือจบตรงนี้ครับ อ่า โอเคเพื่อนครับ ต่อไปเรามาดูทีมถูกกันดีกว่านะครับผมว่าใช้ตัวอะไรยังไงนะ ก็คือที่ผมพูดไปตั้งแต่ช่วงต้นแหละครับผมจะใช้เป็น อาร์ เอ็ม ซี แล้วก็ติงหยุนนะทำไมถึงเป็นติงหยุน เพราะติงหยุนมีเรื่องของการเพิ่ม gen พลังงานได้แล้วก็ buff damage ดี เอ็ม จี ได้ แต่ติงหยุนผมจะใส่เป็นแดนนะครับ ทุกคนผมต้องการ buff speed ให้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็เร่ง action คือทีมถูกเนี่ยมันต้องการการออก skill ให้บ่อยที่สุด แต่เท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยติงหยุนไม่ใส่แดนเนี่ยโอกาสที่จะผมนั้นจะทำให้ไพนอนเก็บ ulti ได้ไวขึ้นเนี่ยถือว่าช้ามากๆ ผมก็เลยต้องแก้ตรงนี้ผมด้วยเอา ดี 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 นะครับผมมาใส่แทน แอล ซี สี่ดาวของติงหยุนที่เพิ่มเพิ่มพลังงานให้ครับ นี่แหละที่ผมนั้นกังวลไงสำหรับทีมถูก แต่ที่ผมเล่นเนี่ยไม่ได้ติดขัดเลยนะ จบไวมาก buff รอบนี้ไม่ได้อวยเป็นพิเศษเท่าไหร่ แต่ผมมองว่ามันจบไวดี การมาของ Cerydra นั้นทำให้ไพนอนแบบได้ damage ที่มหาศาลมากสำหรับคนที่มองว่าเออ เพื่อนๆนั้นขาด damage ใช่ไหม และทีมไพนอนทุกคนอยากเล่นมาก เปิด Cerydra มาถามว่าคุ้มไหมผมว่าคุ้มมากๆ Cerydra จะไปได้แค่สองทีมเท่านั้น ถ้าเอาตามที่ผมคิดนะ นั่นก็คือหนึ่ง Anaxa และก็สองไพนอน แต่ถ้าเล่นทีมถูกสำหรับคนที่ไม่ได้เปิดซันเดย์แล้วว่าไม่ไม่ได้มีโบเนียหรือว่ายังไม่ได้ปั้นเนี่ย ทีมเนี้ยเป็นอีกทีมนึงที่ผมเชียร์เลยนะ ก็คือมันไม่แพงด้วยติงหยุนเนี่ยทุกคนสามารถเข้าถึงกันได้ แต่ต้องมีข้อแม้นะผมติงหยุนเพื่อนๆต้อง อี หก นะ ก็คือถ้าไม่ตายอ่ะจะฟื้นฟูพลังงาน gen ให้สิบหน่วยนะ อันนี้ช่วยเยอะมากๆ แต่ถ้าไม่มี อี หก เนี่ยคือเหนื่อยครับ E อื่นนะทุกคนได้อยู่แล้วล่ะ อี หนึ่ง ขั้นต่ำเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรไง แต่ อี หก เนี่ยมันช่วยเรื่องของการฟื้นพลังงานหรือว่า gen แต้มให้กับตัวละครหนึ่งตัวในทีมได้ ตอนเวลากด ulti นี่แหละครับคือ the best in slot และก็อัพทุกอย่างให้เต็มเลยเท่าที่ทำได้นะครับ อ่า Dance Dance คือ the best ทุกคน ถ้ายิ่งมีขัด ห้า ควรจะขัดเลยครับ ไม่ต้องเก็บไว้ ผมแนะนำว่าใน ไอ ดี เพื่อนๆอ่ะควรมี Dance Dance ไว้สักขัด ห้า สัก สาม ใบนะตอนนี้ เพราะว่ามันใช้ได้เยอะมากๆ ในบรรดา แอล ซี ประสานสี่ดาวทั้งหมดนะ Dance Dance เนี่ยเป็นอันที่ใช้ได้ บ่อยที่สุดแล้ว เพราะว่ามันไปได้หลากหลาย มันสามารถเปลี่ยนรูปแบบการเล่นได้ตามสถานการณ์หน้างาน นี่แหละครับผมคือ the best in slot ของ Dance Dance ทีมสายฟรี ติงหยุนต้องการ เอ ที เค มหาศาลมากครับ ผมก็เลยแบบเออ เลือดอ่ะมันถึงไม่เต็มไง ก็คือ เอ ที เค เอ ที เค พลังงานล้นๆครับผม ถ้าเพื่อนๆมองว่าเออ ถ้ามันยังไม่ถึงที่กำหนดเนี่ย เลือดไม่เกิน สามพัน defense ไม่ถึงประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย หรือว่า หนึ่งพันสามร้อย เนี่ย โอกาสที่เพื่อนๆจะโดน one shot เนี่ยมันมีสูงมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย อาร์ เอ็ม ซี จะเป็นตัวละคร key man สำคัญในการดึงไพนอนมาตีอีกครั้งได้ แต่ต้องเก็บ mem ให้เต็ม ถ้า mem ไม่เต็ม และในจังหวะที่สามารถเบิ้ลได้อีกรอบนึงเนี่ย Cerydra จะดึงมาแบบเบิ้ลอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันน้อยครับผม ก็คือมันเล่นยากกว่าทีมทั่วไปมาก และก็ทีมแพงมากๆ แต่ถ้าเล่นเป็นทีมนี้โหดนะทุกคน ผมเล่นดูแล้วครับผม ก็คือจบไม่ต่างกันมาก ห้องแรกผมช้ากว่าหนึ่งไซ ห้องสอง เอ้ยห้องแรกผมผมเล่นทีมแพงนะหนึ่งไซสองผมช้ากว่าสองไซ ก็คือไม่ต่างกันจริงๆ คือดีมาก แต่ถ้าทุกคนนั้นเล่นไม่ได้แล้วแบบควรจะมีตัวฮิวไหมผมว่าไม่จำเป็นครับ ณ ตอนนี้ไพนอนเนี่ย ทีมถูกทีมแพงไม่ต่างกันมาก แต่ถ้าเพื่อนๆเล่นแล้วขัดใจเนี่ยลองไปฝึกดูก่อนนะ ทีมนี้ผมใช้เวลาฝึกนานมากสำหรับทีมสายฟรี ทีมสายเติมหรือว่าทีมแพงเนี่ยไม่จำเป็นนั้นต้องฝึกอะไรมากมายเลย ผมแค่ดูคลิปของลุงฮุกมา แล้วก็เล่นก็เข้ามือแล้วครับ แต่ทีมสายฟรีเนี่ย ทีมที่มีสี่ดาวหนึ่งตัว แล้วก็ทีม แจกฟรีหนึ่งตัวอย่าง อาร์ เอ็ม ซี เนี่ยมันหนักมากทุกคน ก็คือผมแบบลองเล่นไปเนี่ย มันก็มีแบบรู้สึกว่าเออแต่ยากมาก แล้วก็มีจังหวะพลาด แต่ถ้าเล่นดีๆ เล่นเป็น แทบจะไม่พลาดเลย เพราะฉะนั้นทุกคนดูคลิปนี้เป็นกรณีศึกษาแล้วกันนะ เพื่อนๆน่าจะทำคลิปกันหมดแล้วเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้ในการทำไกด์เลยนะ ผมก็เลยมาทำคลิปว่าเออทีมถูกทีมแพง ทีมถูกทีมแพงทุกคนก็ดูตามนี้แล้วกันที่ผมเล่น ว่าเพื่อนๆชอบไหม หรือว่าลองปรับดูแล้วตามสถานการณ์ อ่ะผมขอยกตัวอย่างเป็นกรณีพิเศษนะเพื่อนๆ ก็คือตัวละครที่มันแบกได้จริงๆอ่ะสี่ดาวมันไม่มีนะ คือ มีนาไม่ work มีนาข้ามมาเลยครับ ลูก้าก็ไม่ได้เลย อันนี้ผม ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่สำหรับแอสตาเพราะแอสตามีเรื่องของการเร่ง action ด้วย อันนี้แหละคือข้อดีแล้วก็ buff เอ ที เค ให้ แต่มัน buff น้อยมากๆ และหันยาเนี่ยผมแบบพูดตรงๆนะ อยากลองมาก แต่ไม่มีโอกาสได้ลองครับผม ตรงที่มันไม่ได้ buff สูงอะไรไงเนี่ย มัน buff แค่ประมาณ สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff speed ให้เล็กๆน้อยๆ ผมมองว่าไม่ได้มีประโยชน์อะไรสำหรับตัวละครตัวนี้นะ ก็เลยแบบไม่ได้ test คือผมลองดูแล้วไม่ work เลยครับ มันขาด damage ก็คือติงหยุนนะมันน่าจะเป็นตัวละครที่ให้เยอะที่สุดแล้ว ติงหยุนเป็นตัวละครตัวเดียวที่มีการ gen พลังงานให้แล้วก็ buff damage ให้อ่ะประมาณนี้แล้วกัน ก็ trick เล็กๆน้อยๆหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคลิปนี้ครับก็ทีมถูกทีมแพงก็จบตรงนี้แล้วกันสำหรับเพื่อนๆนะครับใครมีทีมถูกทีมแพงแนะนำได้นะ ก็เชิญนะครับประมาณนี้ผมขออนุญาตปิดคลิปไปนะก็ใครชอบผมก็ดึงกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับโอเคสำหรับขออนุญาตปิดคลิปแบบคนแบบเจอ bye บ๊ายบายครับ